หมวกตีผึ้งครับ เสร็จแล้วครับ งบ 35 บาทครับผม ปึ๊บ ซุบเข้าไปเลยครับ นี่ โอ้โห เต็มหน้าพอดีเลยครับเขาเนี่ย นี่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง วันนี้พาเน็ตพามาทำหมวกตีผึ้งครับเนี่ย ซื้อหมวกอีโมงมาแล้วครับ หมวกไหมพรมครับผมมันนี่ ซื้ออันเดือกันหนาๆจักหน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อนี่ครับ ตะแกรงครับผม กองน้ำมันครับวันนี้ อันนี้15 บาทครับนี่15 บาทเราก็มาตัดออกครับ ตัดออกครับ ตัดชิ้นนี้ออกมันได้เป็นแบบนี้ครับ เอาแต่ตะแกรงกับขอบมันครับ นี่หมวกอีโมง หมวกอีโมงนี่น่าจะอยู่ประมาณ20 บาทครับนี่20 บาท ทั้งหมดนี่ลงทุนแค่35 บาทครับ แล้วก็ เราจะเอา ตะแกรงครับ เย็บใส่ตรงนี้ครับ นะครับเมื่อทำการเย็บจากมุมนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ ส่วนมันก็ใช้ไฟลนสักนิดหนึ่งครับ ในประมาณนี้พี่น้องนี่ครับ เพราะว่าผมไม่เอาไอ้ หมวกเข้าไปข้างในนะครับ อาจจะไม่งามเท่าไรครับ แต่ว่าใช้ได้ผลครับผม ประมาณนี้ครับ ลองใส่ดูครับ นี่พี่น้อง หมวกตีผึ้งครับ เสร็จแล้วครับ งบ 35 บาทครับผม ปึ๊บ ซุบเข้าไปเลยครับ นี่ โอ้โห เต็มหน้าพอดีเลยครับเขาเนี่ย นี่ครับ เอาเลยครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เยี่ยมเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่